ความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นของขวัญจากพระเจ้า สวัสดีค่ะน้องๆที่รัก พี่นกเชื่อค่ะว่าคำพูดที่บอกว่าคนเราเนี่ยเลือกครอบครัวไม่ได้ มันเป็นความจริงนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าแต่พระเจ้าเนี่ยเลือกครอบครัวให้กับเราค่ะ โดยที่มีวัตถุประสงค์พิเศษเลยนะคะ พี่นกอยากจะมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้กับทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วในโลกนี้เราอาจจะวิ่งตามความสำเร็จหรือการยอมรับในสังคมเนาะ จนทำให้เราเนี่ยละเลยความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยได้บอกเรานะคะ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสองข้อสามเนี่ยบอกว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า นี่เป็นบัญญัติข้อแรกนะคะ ที่มีในสัญญาของพระเจ้าด้วย เพื่อเจ้าจะได้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวบนแผ่นดินโลกนะคะ ซึ่งทำให้พี่นกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าไม่ว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยจะน่ารักหรือไม่น่ารัก จะเป็นคนดีหรือเป็นคนไม่ดีนะคะ ในสายตาของเรา ยังไงก็ตามค่ะ พี่นกอยากจะให้ทุกคนให้เกียรติเขา ให้เกียรติพ่อแม่ และรู้ว่าการที่เราเกิดมา มีพ่อแม่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ หรือว่าไม่น่ารักนะคะ เหมือนพี่นกเองเนี่ย เวลาวันแม่ทีไรเนี่ย จะรู้สึกอิจฉาคนอื่นว่า เอ้ย เขามีแม่ที่แบบน่ารัก แบบซื้อดอกอะไร ดอกมะลิให้ อะไรอย่างนี้ เรานี่แบบเจอหน้ากันทะเลาะกันทุกที อะไรแบบเนี้ย คือมันรู้สึกฟีลมันไม่ได้อะ นึกออกไหม แต่ใดๆก็ตาม พี่นกอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยในความสัมพันธ์เนี้ย และพี่นกก็รู้ว่าพระเจ้าทำให้พี่นกเกิดมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบแบบนี้ เพื่อให้เราเข้าใจคนอื่นและเราเติบโต พี่นกเติบโตจริงๆนะ เติบโตได้ยังไง เพราะว่าพี่นกเรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระเจ้าที่จะรักคุณแม่ได้ ทำให้พี่นกเป็นคนที่จะพูดว่าไงอะ เชี่ยวชาญในการรักคนที่ไม่น่ารัก เริ่มต้นจากคุณแม่ก่อน <laughs> อันเนี้ยบอกได้เลย ดังนั้นอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าครอบครัวของเรานะคะ พ่อแม่เริ่มต้นที่เขา แล้วเราเองจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆในชีวิตจริงๆนะคะ เราจะอยู่เย็นเป็นสุข เราจะมีชีวิตที่ยืนยาว ลองดูตัวอย่างของโยเซฟดูสิ โยเซฟซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์เดิมเนาะ เขาอยู่ในปฐมกาลบทที่ สี่สิบห้า นะ ถ้าใครอยากจะเข้าไปอ่าน คือเขาถูกพี่ชายทอดทิ้ง แล้วถูกขายไปเป็นทาส คือถูกพี่ตัวเองแท้ๆอ่ะ อ๋อ ให้เขาต้องพลัดพรากจากคุณพ่อ ซึ่งเป็นที่รักของเขา แล้วเขาก็จะพูดว่าไงดีอ่ะ ต้องห่างไกลบ้าน ทั้งๆที่เขาเป็นเด็กน่ะ เขาถูกกลั่นแกล้ง แต่ใดๆก็คือเขาอภัยพี่น้องของเขาทุกคน แล้วพอถึงวันหนึ่งเขาเนี่ยได้อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจ แล้วก็ร่ำรวยมั่งคั่ง เขาก็ช่วยเหลือครอบครัวของเขา พ่อแม่พี่ชายของเขา คือเขาไม่โกรธน่ะ เขาให้อภัย เขามีการคืนดี และเนี่ยก็เป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่นะ โยเซฟได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่มากมายเลย ดังนั้น พี่นกก็เลยอยากให้ทุกคนลองคิดดูว่าในชีวิตของเราเนี่ยเรากำลังมองข้ามคุณพ่อคุณแม่อยู่หรือเปล่าบางคนก็แบบโอ้โฮซื้อหวยเดือน ห้าพัน หกพัน ไม่เคยให้พ่อแม่เลยนะจำนวนเนี้ยไม่เคยให้พ่อแม่เลยดังนั้นพี่นกอยากจะให้ทุกคนแบบลองดูค่ะ เอ่อไม่ได้หมายถึงว่าไม่ต้องเล่นหวยไม่ใช่นะแต่ว่าลองแบ่งเงินนั้นน่ะลองให้พ่อแม่ด้วยนะคะสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยหรือจำนวนเท่าไหร่ก็ได้เป็นสิ่งที่ให้เกียรติพระเจ้าเป็นสิ่งที่เหมือนเราให้กับพระเจ้านะคะดังนั้นถ้าน้องลองนะคะลองลองให้ความสำคัญกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ส่งส่งคำทักทายไปหาเขาสบายดีไหมซื้ออาหารเสริมหรือว่าซื้อผลไม้ที่เขาชอบไปให้แบบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็โอนเงินให้หรือว่าส่งของไปให้เรารู้ว่าเออเขาชอบอะไรเราก็ช็อปปิงไปให้เขาส่งไปให้เขาอะไรแบบนี้สร้างความสัมพันธ์ให้สนิทสนม ให้ใกล้ชิดกับพ่อแม่ของเราไม่ว่าเขาจะน่ารักหรือไม่น่ารักนะคะอันนี้แหละคือสิ่งที่พี่นกอยากจะบอกว่าพระเจ้าให้เราอยู่ในครอบครัวของเราด้วยมีวัตถุประสงค์ก็คือให้เราเนี่ยเป็นพรให้กับพ่อแม่ของเรานะคะนี่แหละที่จะเติบโตผ่านนะคะอุปนิสัยผ่านพ่อแม่ของเราในด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดีเราเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นจากคุณพ่อคุณแม่นะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นกก็อยากให้น้องได้อธิษฐานตามพี่นกแบบนี้นะคะ พระบิดาที่รัก ขอบคุณพระองค์สำหรับครอบครัว ที่พระองค์ประทานให้กับลูก แม้ว่า พ่อแม่ของลูก หรือครอบครัวของลูก จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ลูกเชื่อว่า พระเจ้ามีจุดประสงค์ ที่จะให้ลูก เกิดมาในครอบครัวนี้ ดังนั้นโปรดประทานความรัก ความอดทน และการให้อภัย กับลูกด้วย เพื่อลูกจะสามารถ สร้างความสัมพันธ์ที่ดี กับครอบครัวของลูก อาเมน เอาละค่ะตอนนี้พี่นกก็อยากให้น้องเนี่ยเริ่มอวยพรคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือพี่น้องของเรา ให้เขามีสุขภาพแข็งแรงให้เขามีความสุขให้เขาเจริญรุ่งเรืองให้เขาสุขภาพแข็งแรงอะไรก็พูดไปเลยนะคะการอวยพรของน้องเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้วันนี้ของน้องจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ